โอเคครับกล่าวเข้าว่าสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาตะลุยเซิร์ฟกับคุณ เบียร์นะครับ channel เขาเนี่ย เดี๋ยว ไม่ได้กันเนาะ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ เข้า SG77 นะครับ อ้าวเข้าผิดขออภัยครับ ต้องอันนี้ต้องหา ขอเปลี่ยนเสียงแป๊บนะ <laughs> นี่ครับผมรอเบียร์ก่อนนะครับ โอเคนี่ครับเบียร์ ผมจะถามเขาไปว่าอัดคลิปอยู่ไหม นะครับ คนนี้ครับคนนี้ นี่คนนี้ครับ ผมจะถามไว้นะครับว่า เบียร์อัดคลิปหรือเปล่า ผมก็ได้ถามไปแล้วนะครับรอตอบนะครับ ผมก็บอกว่าผมอัดนะครับ คือ ตอนเนี้ย อ้าว เดี๋ยวเกดทักมานะครับเดี๋ยวตอบก่อน คือแม่งก็ไม่ตอบเลยนะครับเบียร์เนี่ย ก็ผมได้บอกไปนะครับว่าไปเล่นกัน ก็มีเกตเข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งผมต้องหาเกตก่อน แบตก็จะหมดอีกก็อะไรกัน ซึ่งไม่มี ห้องไหนเข้าได้นะครับ เดี๋ยวผมขอคุยกับเบียร์ก่อนนะครับ ก็ต้องรอตอบก่อนนะครับ รอแป๊บนึง เผื่อเขาจะตอบมาบ้าง เบียร์ตอบหน่อย เบียร์ คิมเป็นเกย์ อ้าว เกดบอกว่าผมเป็นเกย์นะฮะ จริงไม่จริงไม่จริง <laughs> ก็ประมาณเนี้ยนะ นี่มาแล้วนะครับ ไป เบียร์ไปกันนะครับ เอาผมจะเข้าห้อง4แล้วกัน เบียร์เห็นผมไหมผมก็ถามไปนะครับ ก็เบียร์เขาก็ถามมานะครับว่าอัดคลิปไหมผมก็อัดนะครับ ก็สัญญากันเนี่ยว่าจะอัด นี่ก็ถามจัง <laughs> ก็ถ้าเบียร์ดูอยู่ก็โทษนะ อ้าว เขียนไทยไม่ได้เหรอ ซึ่งตอนนี้เบียร์ เขียนไทยไม่ได้ แป้นพิมพ์เสียเปล่า อ้าวเบียร์เขียนมั่วแล้ว โอ้โห ซึ่งตอนนี้เวลาก็เหลือยาวนานนะครับ อีก1 นาทีนะฮะ ซึ่งเบียร์ก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ใครว่าเขียนหำดำ ใครวะ ฮะ เฮียเนี่ยแม่งโคตรลามกเลย กำแล้วล่ะ ซึ่งตอนนี้ ผม ตอนนี้เก็บมั่วเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่กับเบียร์และเกดนะครับ ตอนนี้ไปไหนกันดีเนาะ เอ้าเบียร์ เกดหาย เบียร์ก็หาย ซึ่งเบียร์ก็ตีผมทำไมไม่รู้นะครับ เบียร์ก็ เอ้ย เกดบอกว่าไม่มีหาอะไรเลย ซึ่งก็ไม่มีอะไรจริงๆอะเนาะ เอ้า เบียร์ฆ่าเกดครับ ปฏิวัติโลกแตก เอาเบียร์ไปไหนครับ ไปแล้วครับ ตามเขาไปครับ เขาอยู่ป.3 นะครับ ผมอยู่ป.5 ผมยังต้องเป็นลูกน้องเลย <laughs> จริงไป เฮ้ย ตามไปครับ เบียร์ไปไหนอะ โอ้ยใครวะ ใครตีวะ เอ้า ใครวะ โอ้ยนี่เคยฆ่าผม2รอบแล้ว